สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของฤาษีภฤคุนะแล้วก็เป็นตำนานการพิสูจน์ว่าใครคือเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดูนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆอยากทราบ Easter egg ทั้งหลายของคลิปในช่อง pasulol นะฮะก็มีชื่อคลิปว่าใครคือสุดยอดพระเจ้าก็ลองไปดูนะฮะโคตรจี้เลยนะฮะซึ่งก็มีตัวละครตัวหนึ่งมีชื่อว่าฤาษีภฤคุ คนส่วนมากเนี่ยก็จะสงสัยว่าเขาคือใครมาจากไหนและมีบทบาทสำคัญอะไรบ้างในเรื่องรามเกียรติ์วันนี้ก็มีเรื่องของฤาษีภฤคุและก็ตำนานฮินดูที่เกี่ยวข้องมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับฤาษีภฤคุเป็นหนึ่งในเจ็ดฤาษีที่สร้างมาโดยพระพรหมโดยฤาษีรุ่นแรกสุดจะเรียกว่าประชาบดีโดยเกิดมาจากดวงใจของพระพรหมเรียกว่ามนัสบุตรโดยฤาษีท่านนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในคัมภีร์พระเวทชอบท่องเที่ยวแสวงหาความรู้อยู่ในจักรวาลมีภรรยานามว่านางขยาติเป็นหนึ่งในลูกสาวของพระทักษะประชาบดีมีลูกสาวนามว่านางภาควีหรือว่าพระแม่ลักษมีต่อมาเนี่ยก็เป็นชายาของพระนารายณ์ครับและก็มีลูกชายสองคนมีนามว่าทาตะและวิทาตะส่วนลูกชายคนสำคัญอีกคนมีนามว่าฤาษีอุสนัทซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีชื่อว่าสุกราจารย์เป็นครูของพวกอสูรไทติยะและก็ยังเป็นอริของพระอินทร์กับพระนารายณ์ด้วยครับในตำราฤาษีมุนีเทวาของไทยกล่าวว่าฤาษีภฤคุเคยเที่ยวไปถึงนาคพิภพและได้พบกับแพทย์สาวตนหนึ่งมีใบหน้าสวยงามมากท่านฤาษีเนี่ยก็เลยฉุดนางไปครับในเวลาต่อมาแฟนหนุ่มของนางแพทย์ตัวนั้นก็ได้ขอความช่วยเหลือจากพระอัคนีเทพตามตัวจนเจอครับซึ่งวีรกรรมเด่นๆของฤาษีท่านนี้เนี่ยปรากฏในรามายณะของวันมิกีโดยเล่าสาเหตุว่าทำไมพระรามถึงโดนสีดาทิ้งในโลกมนุษย์และต้องทนทุกข์ทรมานในบั้นปลายชีวิตนั่นก็เพราะว่าในตอนที่เทวดาบับแข็งแกร่งขึ้นจากน้ำอมฤตก็ได้ไล่ฆ่าล้างบางอสูรจนเกือบหมดส่วนอสูรกลุ่มหนึ่งที่เหลือรอดต้องหนีมาพึ่งใบบุญของฤาษีภฤคุซึ่งตอนนั้นเนี่ยลุงแกก็ไม่อยู่ครับนางขยาติผู้เป็นภรรยาจึงให้เหล่าลูกศิษย์เนี่ยมาซ่อนตัวครับเมื่อพระนารายณ์ตามมาก็ขอให้นางขยาติเนี่ยถอยไปแต่นางขยาติปฏิเสธเพราะว่านางได้ให้สัจจะไว้แล้วกับพวกอสูรครับพระนารายณ์เนี่ยเห็นว่าคุยไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะโอ้ยรำคาญก็เลยขว้างจักรตัดหัวเมียของฤาษีภฤคุทิ้งและฆ่าอสูรทั้งหมดเลยครับเมื่อลุงแกเห็นเมียตายเนี่ยก็แค้นพระนารายณ์มากก็เลยสาปให้พระนารายณ์เนี่ยต้องโดนเมียทิ้งอันนี้เนี่ยก็เป็น Easter egg ในคลิป pasulol ด้วยนะฮะและนี่คือสาเหตุว่าตอนที่พระนารายณ์อวตารเป็นพระรามถึงต้องแยกจากนางสีดาจนสุดท้ายนางสีดาก็ให้พระแม่ธรณีมารับนางไปเลยแบบที่ปรากฏในเรื่องรามายณะส่วนรามเกียรติ์ของไทยเนี่ยดีหน่อยครับคือตอนหลังเนี่ยพระอิศวรเคลียร์ให้ก็เลยจบแบบ happy ending แบบการ์ตูนดิสนีย์ครับและวีรกรรมที่เป็นไฮไลท์ของลุงแกเนี่ยอยู่ในตำนานของตีรูปาติของอินเดียใต้เรื่องการค้นหาเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตรีมูรติไทม์ไลน์เนี่ยก็เกิดในกลียุคหลังจากอวตารปางที่แปดของพระกฤษณะซึ่งโลกในกลียุคเนี่ยก็ยังวุ่นวายอยู่ครับพระพรหมเนี่ยต้องการให้พระนารายณ์อวตารอีกครั้งจึงได้ปรึกษากับฤาษีนารัตหาวิธีทำให้พระนารายณ์เนี่ยอวตารอีกครั้ง ฤาษีนารัตเนี่ยก็ยิ้มกุ้มกิ่มนะฮะได้ยุใหญ่อีกแล้วจึงได้ไปแกล้งเหล่าฤาษีว่านารายนารายพวกท่านตัดสินใจได้หรือเปล่าว่าเทพองค์ไหนเนี่ยคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดและสมควรได้รับการบูชามากที่สุดเหล่าฤาษีเนี่ยก็ตอบไม่ตรงกันครับบางคนก็บอกศิวะบางคนก็ตอบนารายณ์นะฮะทุ่มเถียงกันสุดท้ายเหล่าฤาษีเนี่ยจึงไปถามฤาษีภฤคุพระฤาษีจึงอาสาไปทดสอบเทพทั้งสามครับลุงแกเนี่ยก็เดินทางไปอย่างพรหมโลกเพื่อทดสอบพระพรหมก่อนครับซึ่งพระพรหมเนี่ยเอาแต่เข้าสมาธิไม่ต้อนรับแขกครับฤาษีภฤคุจึงสาปให้พระพรหมไม่ได้รับการบูชาในรูปแบบไหนอีกและเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมฮินดูเนี่ยถึงไม่ค่อยบูชาพระพรหมนะฮะและไม่มีเทวาลัยเป็นของตัวเองจนทุกวันนี้ในขณะที่ไทยเนี่ยมีศาลพระพรหมในคติพุทธเต็มไปหมดเลยครับจากนั้นฤาษีภฤคุก็เลยไปอย่างเขาไกรลาสแล้วก็ถูกโคนันทิพาหนะของพระศิวะบล็อกไว้ไม่ให้เข้าโดยให้เหตุผลว่าตอนนี้เนี่ยพระมหาเทพเนี่ยกำลังเต้นศิวะแดนกับพระอุมานะฮะลุงแกเนี่ยก็โกรธสิครับงานนี้คือเต้นจนลืมรับแขกได้ไงนะฮะแล้วก็ดึงดันจะเข้าไปให้ได้เมื่อภฤคุเจอกับพระศิวะพระมหาเทพเนี่ยก็โกรธมากถามว่านี่มันหมายความว่ายังไงกันภฤคุและก็จะเอาตรีศูลจ่อด้วยความโกรธด้วยแต่พระอุมาเนี่ยห้ามเอาไว้ก่อนที่ฤาษีภฤคุจะจากไปเนี่ยก็โมโหและสาปว่าเนื่องจากท่านไม่สนใจข้าที่เป็นแขกและเดินทางมาไกลต่อจากนี้ท่านจะต้องถูกบูชาในรูปของลึงเท่านั้นทำให้พระศิวะถูกบูชาในรูปศิวลึงนับแต่นั้นครับจากนั้นฤาษีภฤคุก็ไปยังไวกุณตะเพื่อเข้าเฝ้าพระนารายณ์แต่ก็ต้องพบว่าพระนารายณ์เนี่ยกำลังหลับอยู่ครับลุงแกเนี่ยก็เลยเอาเท้าถีบเข้าที่หน้าอกป้าบหนึ่งนะฮะพระนารายณ์เนี่ยก็ตื่นขึ้นขอขมาท่านฤาษีที่ไม่ได้รับแขกและนวดเท้าฤาษีให้พระนารายณ์จึงบีบตาปลาที่เท้าจนฤาษีเนี่ยได้รับความเจ็บปวดมากแต่ได้ทำลายความยโสของฤาษีภฤคุในที่สุดครับฤาษีภฤคุจึงขอขมาพระนารายณ์ที่ได้ล่วงเกินไปและสรรเสริญว่าพระนารายณ์นี่แหละคู่ควรแก่การบูชามากที่สุดมีความเมตตาปราณีในโลกมนุษย์มากที่สุดภฤคุจึงสรุปว่าพระนารายณ์เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดครับเมื่อท่านฤาษีจากไปแล้วพระลักษมีเนี่ยก็ยุวจัดครับเพราะว่าหน้าอกที่ภฤคุถีบไปเนี่ยเป็นที่สถิตของพระนางก็คือหัวใจครับนี่คือการหยามกันชัดๆแล้วก็งอนพระนารายณ์ด้วยที่ไม่ลงโทษอะไรเลยแถมยังไปขอโทษมันอีกพระลักษมีเนี่ยก็โกรธและน้อยใจมากจึงเดินหนีพระนารายณ์และหายไปอย่างโลกมนุษย์พระนารายณ์เนี่ยก็เศร้าเสียใจมากและได้อวตารไปอย่างโลกมนุษย์แต่งงานอีกครั้งพร้อมกับนางปัทมาวดีโดยมีชื่อว่าพระศรีนิวาสะหรือที่เรียกกันว่าพระเวงกเตศวรหรือว่าบาลาจีเป็นพระนารายณ์สำคัญของเมืองติรุปติในอินเดียทางตอนใต้นับแต่นั้นครับซึ่งตำนานของฤาษีภฤคุเนี่ยก็มีประมาณนี้ครับส่วน Easter egg ที่เหลือเนี่ยคือเรื่องที่พระอินทร์เนี่ยถูกสาปให้มีโยนีเต็มตัวครับซึ่งคำว่าโยนีเนี่ยก็คือตรงนั้นของผู้หญิงคือในคลิป pasulol เนี่ยถูกเซ็นเซอร์ไปใครไม่ได้อ่านรามายณะเนี่ยมีงงนะฮะเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในรามายณะโดยมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีฤาษีนามว่าโคดมมีเมียแสนสวยชื่อว่านางอหัลยาแต่ในรามเกียรติ์เนี่ยเรียกการลัจนาครับพระอินทร์เนี่ยหลงรักนางจึงหาจังหวะที่ฤาษีโคดมไปหาผลไม้ในป่าพระอินทร์จึงแปลงร่างเป็นฤาษีโคดมและแกล้งบอกนางว่าเสร็จธุระแล้วแล้วก็ชวนมามี something กันครับแต่ว่าพอดีโป๊แตกนะฮะฤาษีโคดมเนี่ยกลับมาเร็วกว่าที่คิดพอรู้ว่าพระอินทร์มาตีท้ายครัวก็โกรธมากฤาษีโคดมก็สาปว่าท่านเป็นถึงเทวราชแท้ๆแต่มามีชู้กับเมียคนอื่นเนี่ยไม่อายบ้างหรือไง ข้าขอสาปให้ท่านต้องมีโยนีนับพันขึ้นตามตัวและองคชาตของท่านต้องหลุดไปเมื่อพระอินทร์เจอคำสาปนี้ไปเนี่ยก็อับอายมากและก็วาบหนีไปในที่นั้นครับฤาษีโคดมจึงสาปให้นางอหัลยาต้องกลายเป็นธุลีและจะแก้คำสาปได้ก็ต่อเมื่อพระรามเนี่ยเอาเท้ามาสัมผัสถึงจะพ้นคำสาปครับคือตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์ต่อนางเลยนะฮะเพราะว่าเมียเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นการโทษเหยื่อแบบสังคมอินเดียโบราณครับส่วนพระอินทร์ที่โยนีผุดขึ้นตามตัวเนี่ยจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากพระพรหมมาใช้เวลาภาวนาไปทั้งหมด หนึ่งพัน ปีพระพรหมมาจึงมาแก้คำสาปให้ทำให้โยนีกลายเป็นตานับพันแทนทำให้พระอินทร์มีชื่อว่าท้าวสหัสนัยหรือว่าท้าวพันตานับแต่นั้นครับส่วนที่พระอินทร์ลึงหลุดไปเนี่ยพระอัคนีเทพก็ได้เอาลึงของแพะมาต่อให้แทนเล่นชู้ทีเดียวเนี่ยระทมสุดๆไปเลยครับก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเป็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ